กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายชราคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับวัว วัวตัวนั้นฉลาดและเจ้าเล่ห์มาก ชอบเล่นกลตบตาชายชราอยู่เสมอ วันหนึ่ง ชายชราพาวัวตัวนั้น ไปเกี่ยวข้าวในนา วัวตัวนั้นแกล้งทำเป็นเหนื่อยล้า ชายชราจึงให้วัวตัวนั้น พักเหนื่อย วัวตัวนั้นจึงนอนลงบนพื้นหญ้า ชายชราก็นั่งลงข้างๆ ทันใดนั้น วัวตัวนั้นก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไป ชายชราร้องตะโกนเรียกวัวตัวนั้น แต่วัวตัวนั้นก็ไม่ยอมกลับมา ชายชราจึงนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว อยู่มาวันหนึ่ง ชายชราเดินผ่านป่าใหญ่ ทันใดนั้น เขาก็เห็นวัวของตน นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ชายชราจึงรีบเข้าไปหา ชายชราถามวัวตัวนั้นว่า ทำไมถึงหนีไป วัวตัวนั้นจึงตอบว่า ผมเหนื่อยเหลือเกิน ผมจึงขอพักเหนื่อยสักครู่ แต่พอผมตื่นขึ้นมา ผมก็ไม่เห็นคุณแล้ว ผมจึงวิ่งตามหาคุณมาตลอด ชายชราฟังแล้วก็เชื่อคำโกหกของวัวตัวนั้น จึงพาวัวตัวนั้นกลับบ้าน เมื่อกลับถึงบ้าน ชายชราก็ให้วัวตัวนั้น กินหญ้า วัวตัวนั้นก็กินอย่างเอร็ดอร่อย วันรุ่งขึ้น ชายชราพาวัวตัวนั้น ไปเกี่ยวข้าวในนาอีกครั้ง วัวตัวนั้น แกล้งทำเป็นเหนื่อยล้าอีก ชายชราจึงให้วัวตัวนั้น พักเหนื่อย วัวตัวนั้นก็นอนลงบนพื้นหญ้า ชายชราก็นั่งลงข้างๆ ทันใดนั้น วัวตัวนั้นก็ลุกขึ้น แล้ววิ่งหนีไปอีกครั้ง ชายชราร้องตะโกนเรียกวัวตัวนั้น แต่วัวตัวนั้นก็ไม่ยอมกลับมา ชายชราจึงนั่งร้องไห้ อยู่คนเดียว อยู่มาวันหนึ่ง ชายชราเดินผ่านป่าใหญ่อีกครั้ง ทันใดนั้น เขาก็เห็นวัวตัวนั้นนอนอยู่ใต้ต้นไม้อีกครั้ง ชายชราจึงรีบเข้าไปหา ชายชราถามวัวตัวนั้นว่าทำไมถึงหนีไป วัวตัวนั้นจึงตอบว่า ผมเหนื่อยไม่อยากทำงาน ผมจึงขอพักเหนื่อยสักครู่ แต่พอผมตื่นขึ้นมา ผมก็ไม่เห็นคุณแล้ว ผมจึงวิ่งตามหาคุณมาตลอด ชายชราฟังแล้วก็เริ่มสงสัยว่า วัวตัวนั้นโกหกเขาหรือเปล่า จึงลองแกล้งทำเป็นนั่งหลับ วัวตัวนั้นก็แกล้งทำเป็นนอนหลับเช่นกัน พอชายชราแกล้งทำเป็นหลับไปได้สักพักหนึ่ง วัวตัวนั้นก็ลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีไป ชายชราจึงลืมตาขึ้น และเห็นวัวตัวนั้นกำลังวิ่งหนีไป ชายชราจึงรู้ความจริงว่า วัวตัวนั้นโกหกเขามาตลอด จึงวิ่งไล่ตามวัวตัวนั้น ชายชราวิ่งไล่ตามวัวตัวนั้นไปไกลมาก จนมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชายชราจึงเรียกคนหมู่บ้านนั้น มาช่วยจับวัวตัวนั้น คนหมู่บ้านนั้นช่วยกันจับวัวตัวนั้นไว้ได้ ชายชราจึงขอบคุณคนหมู่บ้าน ชายชราจึงนำวัวตัวนั้นกลับบ้าน และตัดสินใจขายวัวตัวนั้นเสีย ชายชราขายวัวตัวนั้นให้กับพ่อค้าคนหนึ่ง แล้วนำเงินไปซื้อวัวตัวใหม่มาเลี้ยง วัวตัวใหม่นั้น เชื่อฟังและขยัน ทำงานดีมาก ชายชราจึงมีความสุขมาก นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า อย่าเชื่อคนง่าย โดยเฉพาะคนที่เจ้าเล่ห์ เราต้องรู้จักสังเกตและคิด ให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ